เมนูตี้ปีใหม่มาอีกแล้วจ้า เอื้อยขอนำเสนอเมนูหมึกไข่ย่างน้ำจิ้มสุดแซ่บ ได้ปลาหมึกมาเฮาก็เอามาล้างให้สะอาด ดึงหัวดึงไข่ลาวออก แล้วก็จกล้างออกดีๆ จ้ะ ส่วนไข่หมึกหั้นเอื้อยซื้อแยกมาต่างหาก ได้มาจากโกโฮเซล ล้างไข่แบบเบาๆ มือ ล้างแฮงบ่ได้เด้ ลาวสิแตก แล้วก็เอามานึ่งให้สุกจ้ะ พอไข่หมึกเย็นเฮาก็เอามาใส่กับปลาหมึกหั้นแหม กะยัดพอหลวมๆ แหน่จักหน่อยเด้อ แล้วก็เสียบไม้แบบนี้ เพราะอันที่เอื้อยยัดคักๆ หั้นแหม เอาไปย่างแล้วไส้ปิ้นออก เสียบหมึกไว้แล้วมาเฮ็ดน้ำจิ้มบัดนี้ น้ำตาลบักพร้าว น้ำกระเทียมดอง แล้วก็น้ำบักขามเคี่ยวจ้ะ เคี่ยวแล้วก็พักไว้ให้เย็น ก็เอามาผสมกับพริก กระเทียม รากผักชี เกลือ น้ำปลา ผงนัว น้ำบักนาว โอ้ย พากย์กะสิบ่ทัน แล้วก็เอาไปปั่นกะสิได้ออกมาเป็นน้ำจิ้มสุดแซ่บ แล้วก็บีบบักนาวจักหน่วยใหญ่ๆ อีกหน่วยหนึ่ง ผักหอมป้อมใส่ลงไปโคเลโคเลเรียบร้อย น้ำจุ่มหมึกมีน้ำเปล่า ขมิ้น แล้วก็ซีอิ๊วดำ อันนี้น้ำจุ่มให้เพิ่นมีสีๆ นั่นแหม แล้วยามเฮาเอาไปย่างก็สิมีกลิ่นหอมนำ ดังไฟขึ้นแล้วก็ย่างบัดตานี้ หมึกลาวก็สิมีความเบ่งอึ้งลึง เอามีดนี่บั้งๆ ย่างให้สุก เป็นจั่งใด เรียบร้อย แล้วก็สวบเข้าไป ปีใหม่นี่จัดเลย อย่าลืมเครื่องดื่มเย็นๆ รับรองมีความเข้ากันแบบบักคักเลย หมึกไข่ย่างน้ำจิ้มแซ่บ เข้ากันอีหลีจ้ะ แซ่บหลาย อร่อย very good.